โอ๊ย โอ๊ยปวดหัว โอ๊ย โอ๊ยพ่อบาสปวดหัวพ่อ
บาสเป็นไรลูก
ไม่รู้ว่าพ่อปวดหัวมากเลยอะ ปวด ไม่ไหวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อไปเอายาให้กินเดี๋ยวนะเนาะ เอายาแค่ปวดแล้วยาไมเกรนนี่ลูกฮะ
โอ๊ย ผมไม่รู้ว่าพ่อ
ไหวไหม
ไม่รู้ว่าแบบไม่ไหวแล้วมันปวดแบบปวดมากเลยครับ
ถ้างั้นพ่อว่าไปโรงพยาบาลดีกว่ามั้งลูกดีไหม เนาะไปโรงพยาบาลดีกว่าเนอะ
ใช่ แบบเหมือนลูกตามันจะหลุดออกมาเลยอะพ่อไม่ไหวแล้ว
ไป เดี๋ยวกินยาแค่ปวดไปก่อนก็ได้นะ
คนไข้เชิญนั่งค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
แฟ้มเอกสารอยู่บนโต๊ะนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอเค วันนี้คนไข้มีอาการอะไรมาครับ
พอดีลูกชายผมเขาหลับไปแล้วครับแล้วก็มาสะดุ้งตื่นกลางดึกแล้วก็ปวดหัวมากครับ
อืมแล้วปวดหัวมากี่นาทีแล้วครับ
น่าจะเกือบชั่วโมงได้แล้วครับ อืม แบบ ปวดเหมือนแบบลูกตาจะทะลักออกมาเลยนะ
ปวดแถวแถวรอบตาเหรอครับ
ใช่ครับรอบๆดวงตาครับข้างขวาเนี่ยครับ
อืมแล้วปกติแบบปวดแบบนี้บ่อยไหมครับ
ก็จะเป็นประมาณปีก่อนครับแต่ปีนี้จะเป็น2-3วันติดกันแล้วครับ
อืม
ใช่ก็น่าจะเป็นคืนนี้ครับที่หนักที่สุด
อืม ดูจากอาการนะครับ น่าจะเป็นอาการปวดหัวแบบคลัสเตอร์
อืมคืออะไรครับคุณหมอมันอันตรายไหมครับ
คือปวดหัวแบบคลัสเตอร์นะครับ เป็นอาการปวดที่มีความผิดปกติของเส้นประสาทและระบบประสาทอัตโนมัตินะครับ จริงๆก็พบในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนี่แหละครับ แล้วก็จะมีอาการปวดอย่างรุนแรงด้านเดียว บริเวณรอบตา เหนือเบ้าตา ขมับ ร่วมกับมีอาการตาแดงนะครับ น้ำตาไหล น้ำมูกไหล คัดจมูก แล้วก็หนังตาบวม แล้วก็จะมีเหงื่อออกบริเวณใบหน้าแล้วก็หน้าผากด้วยนะครับ แล้วปกตินี่ ใน1วันนะครับเป็นหลายช่วงรอบไหมครับ
ก็จะเป็นประมาณช่วงตอน10โมงครับ แล้วก็เป็นอีกทีก็จะเป็นตอนเที่ยงคืนนะครับเหมือนคืนนี้เลยครับ
นี่เป็นลักษณะเด่นของโรคนี้เลยครับซึ่งก็จะมีอาการปวดในช่วงเวลาเดิมของทุกวันแล้วก็อาจจะมีอาการปวดแบบนี้นะครับได้มากถึง8ครั้งต่อวันแล้วก็ปวดไปเช่นนี้ติดต่อกันเกือบทุกวัน เป็นอาทิตย์จนถึง 2-3 เดือนแล้วค่อยหาย แล้วก็จะวนกลับมาเป็นอีกในช่วงเวลาเดิมของทุกปี จึงเป็นที่มานะครับของชื่อคลัสเตอร์ และความอันตรายของมันก็คือ ถ้าเป็นเรื่อยๆเป็นต่อเนื่องระยะเวลานาน ก็อาจจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ส่งผลกระทบต่อการทำงานหรือการเรียนได้ครับ
เกิดจากอะไรเหรอครับคุณหมอ
สิ่งกระตุ้นหลักๆเลยนะครับก็คือความเครียด การสูบบุหรี่การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กลิ่นฉุนความร้อนนะครับแต่ในเคสของน้องเนี่ยหมอคิดว่าน่าจะเกิดจากความเครียด แล้วก็อาจจะเป็นการปวดประจำรอบปีด้วยนะครับถ้าเป็นในช่วงเดิมของปีมันก็อาจจะเป็นไปได้
แบบนี้นี่สามารถรักษาให้หายได้ไหมครับ
ปัจจุบันนะครับยังไม่สามารถรักษาการปวดหัวแบบคลัสเตอร์ให้หายขาดได้ก็ทำได้เพียงแค่บรรเทาอาการแล้วก็หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการ ซึ่งก็จะมีการใช้ออกซิเจนร่วมกับยาบางชนิดนะครับแต่การปวดหัวแบบคลัสเตอร์ไม่สามารถรักษาได้ด้วยยาแก้ปวดตามปกติได้ครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวคุณหมอสั่งยาให้นะครับ
ได้ครับ โหนี่ความเครียดนี่ทำให้เกิดหลายโรคเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยครับ คือยังไงเนี่ยหมอก็อยากให้น้องนะครับดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ถ้าเกิดแบบป่วยขึ้นมาแล้วไปเรียนไม่ได้เนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการเรียนได้นะครับ
โอเคครับได้ครับขอบคุณครับคุณหมอ
ขอบคุณครับ